ณหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนาแห่งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งชื่อว่าลุงเพ็ง เขาเป็นคนอายุ60ต้นๆ ผิวคล้ำจากแดดดวงตาเล็กเรียวมักรีตามองคนอื่นเหมือนจับผิดอยู่เสมอ ลุงเพ็งเป็นคนที่คนทั้งหมู่บ้านรู้จักแต่ไม่ใช่ด้วยความนับถือหรือความเมตตา หากแต่รู้จักกันในชื่อเสียงว่าเป็นคนใจแคบ เขาไม่เคยยอมให้ใครได้เปรียบไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือใหญ่ หากเห็นใครมีของดีกว่าก็มักจะค่อนขอด หากเห็นใครทำมาหากินดีก็อิจฉาอยากจะให้เขาพังพินาศลงเสียมากกว่า ตรงกันข้ามกับเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งชื่อว่าลุงบุญมีชายวัยเดียวกันแต่เป็นคนอัธยาศัยดีใจดีมีเมตตา ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็แบ่งปันข้าวปลาอาหารให้เพื่อนบ้านเสมอ ทำให้ใครๆก็รักและเคารพ ลุงเพ็งจึงมักหมั่นไส้ลุงบุญมีอยู่เสมอ และความหมั่นไส้นั่นเองที่นำพาเรื่องราวต่างๆให้เกิดขึ้น ปีนั้นฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวในท้องนาก็งอกงาม พืชผักสวนครัวของชาวบ้านก็เขียวชอุ่ม ผลไม้ก็ออกดก ผู้คนต่างดีใจกันทั่วหน้า ลุงบุญมีมีต้นมะม่วงอยู่หลังบ้านปีนั้นผลออกดกเป็นพิเศษ เขาแบ่งมะม่วงให้เพื่อนบ้านแบ่งให้เด็กๆเอาไปกินกับน้ำปลาหวานหัวเราะกันอย่างมีความสุข แต่ภาพเหล่านี้กลับเป็นเหมือนขวากหนามในใจของลุงเพ็ง เขาเห็นทีไรหัวใจก็ร้อนรุ่ม ไอ้บุญมีนี่มันชอบทำเป็นคนดีแบ่งนั่นแบ่งนี่จะให้ชาวบ้านยกยอมันไปถึงไหนเขาคิดในใจอย่างขุ่นเคือง วันหนึ่งเขาเดินผ่านบ้านลุงบุญมีเห็นเด็กๆนั่งล้อมวงกินมะม่วงกันอยู่เขาก็อดที่จะบ่นใส่ไม่ได้ เออ กินกันเข้าไปเถอะของฟรีๆนี่มันกินง่ายนักหนาอย่าให้หมดนะเดี๋ยวก็ไม่เหลือให้เจ้าของมันหรอก เด็กๆได้ยินก็ทำหน้าเจือนๆบ้างก็หัวเราะกลบเกลื่อน ลุงบุญมีที่นั่งอยู่แถวนั้นก็เพียงแต่ยิ้มไม่ถือโทษอะไร แต่คำพูดเสียสีเหล่านี้กลับสะสมในใจลุงเพ็งเรื่อยไป ไม่นานนักก็เกิดงานบุญประจำหมู่บ้าน งานทอดกฐินที่วัด ทุกบ้านต่างช่วยกันคนละไม้ละมือทั้งแรงงานทั้งของ ลุงบุญมีเอาข้าวสารหอมมะลิใหม่ๆมาถวายวัด แถมยังบริจาคเงินอีกจำนวนหนึ่งเพื่อสร้างศาลาการประเปรียญ ชาวบ้านต่างพูดชื่นชมว่าลุงบุญมีนี่ใจบุญจริงๆ แต่เมื่อเสียงชื่นชมดังขึ้นเท่าไรหัวใจของลุงเพ็งก็ยิ่งเดือดพล่าน เขารู้สึกเหมือนถูกลดค่าลงเพราะตัวเองไม่ค่อยได้ช่วยอะไร จะให้เงินก็เสียดาย จะให้แรงก็ไม่อยากเหนื่อย คืนนั้นเขานั่งบ่นกับเมียว่า เอ็งดูไอ้บุญมีสิ ชอบทำตัวใหญ่โต โชว์ความใจบุญใจดี คนทั้งหมู่บ้านก็หลงมันกันไปหมด ข้าไม่เชื่อหรอกว่ามันจะดีแท้ๆ มันก็ทำเอาหน้าเท่านั้นแหละ เมียได้แต่ถอนหายใจ ไม่กล้าเถียง เพราะรู้ดีว่าสามีตนเป็นคนดื้อและใจแคบ จะพูดอะไรก็มักไม่ยอมฟัง วันหนึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่ท้ายหมู่บ้าน บ้านหลังหนึ่งถูกไฟลุกท่วมอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างรีบไปช่วยกันดับไฟ ยกถังน้ำหาบน้ำมาสาดใส่กันวุ่นวาย ลุงบุญมีก็รีบเข้ามาช่วย ทั้งที่บ้านตัวเองไม่ได้เดือดร้อน แต่เขาไม่คิดอะไรนอกจากช่วยเพื่อนบ้านให้รอดภัย ส่วนลุงเพ็งแม้จะยืนดูอยู่ไม่ไกล แต่กลับยืนกอดอกไม่ยอมช่วย แถมยังบ่นว่า ก็เพราะมันไม่ระวังกันเองนั่นแหละ ถึงได้เกิดไฟไหม้ จะให้ข้าไปเสี่ยงด้วยทำไม แต่สุดท้ายชาวบ้านก็ช่วยกันจนไฟดับ บ้านที่ไหม้เสียหายบางส่วน แต่เจ้าของบ้านซาบซึ้งใจมากที่ทุกคนมาช่วยเหลือ โดยเฉพาะลุงบุญมี เหตุการณ์นี้ทำให้ชื่อเสียงของลุงบุญมียิ่งสูงขึ้นไปอีก ขณะที่ภาพของลุงเพ็งกลับเป็นตรงกันข้าม คนเริ่มซุบซิบว่า ลุงเพ็งน่ะ คนใจแคบจริงๆ เห็นคนเดือดร้อนยังไม่ช่วยเลย กาลเวลาผ่านไป ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง ข้าวในนาของลุงเพ็งกลับถูกหนอนบุกเสียหายไปมาก ต้นข้าวเหลืองกรอบแทบไม่ได้ผลผลิต ขณะที่นาของลุงบุญมีเขียวชอุ่มออกรวงเต็มนา เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว ลุงเพ็งได้ข้าวเพียงเล็กน้อยไม่พอเลี้ยงครอบครัว แต่เขาก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะรู้ดีว่าตนเองไม่เคยช่วยเหลือใครมาก่อน วันหนึ่งเมียของเขาจึงแอบไปขอข้าวจากลุงบุญมี เพื่อนำมาหุงเลี้ยงลูกหลาน ลุงบุญมีก็ให้ด้วยความเต็มใจไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไร แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน ลุงเพ็งเห็นถุงข้าวสารนั้น เขากลับไม่พอใจ เอ็งไปเอาข้าวมันมาทำไม ข้าไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร โดยเฉพาะไอ้บุญมีนั่น เมียสะอื้นตอบว่า แล้วถ้าไม่เอามา พรุ่งนี้ลูกหลานเราจะกินอะไรกันเพ็ง ใจแคบแบบนี้เราจะอยู่กันยังไง คำพูดนี้เหมือนคมมีดที่แทงเข้าใจกลางอกลุงเพ็ง เขานิ่งไปนาน รู้สึกอับอาย แต่ก็ยังไม่ยอมรับความผิดของตน คืนวันหนึ่ง ลุงเพ็งนอนไม่หลับ ฝันไปว่าเขาถูกทิ้งให้อยู่ลำพังในทุ่งกว้าง ไม่มีใครยอมช่วยเหลือ ไม่มีใครเหลียวแล เขาตะโกนร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ความโดดเดี่ยวในฝันนั้นทำให้เขาสะดุ้งตื่น เขาสร้างเหงื่อท่วม รู้สึกกลัวอย่างประหลาด ความฝันนั้นเหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เขาต้องคิดใหม่ เช้าวันต่อมา เขาลองเดินไปที่วัด เห็นพระกำลังเทศน์เรื่อง คนใจแคบย่อมไม่พ้นความทุกข์ เพราะปิดกั้นตนเองจากความรักของผู้อื่น คำเทศน์นั้นเหมือนยิงตรงเข้าไปในใจเขา เขาเริ่มสั่งนิ่ง ครุ่นคิด และค่อยๆน้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่นั้นลุงเพ็งเริ่มเปลี่ยนไป แม้จะยังไม่ถึงกับใจดีเหมือนลุงบุญมี แต่ก็เริ่มช่วยงานชาวบ้านทีละเล็กละน้อย เริ่มยิ้มทักทายเพื่อนบ้าน เริ่มหัดแบ่งผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆให้คนอื่น แรกๆชาวบ้านยังระแวง แต่เมื่อเห็นเขาทำจริง ก็เริ่มเปิดใจให้โอกาส จนกระทั่งวันหนึ่ง มีงานบวชลูกชายชาวบ้าน ลุงเพ็งอาสาช่วยงานเต็มที่ ทั้งหุงหา ทั้งยกโต๊ะ จัดสถานที่ ผู้คนต่างแปลกใจ แต่ก็ชื่นชมในความเปลี่ยนแปลงนั้น ลุงเพ็งเองก็เริ่มรู้สึกอุ่นใจ เพราะการได้ช่วยเหลือผู้อื่น กลับทำให้หัวใจเขาเบาสบายกว่าที่เคย นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ความใจแคบ ความอิจฉา และการไม่แบ่งปัน ย่อมนำพาแต่ความทุกข์มาสู่ตนเอง แต่หากเปิดใจ แบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ความสุขแท้จริงก็จะกลับมาสู่ใจของเราเอง